เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีสาระดีๆมานำเสนอให้กับทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพูดถึง เก้า ความเชื่อผิดๆ เกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่เราเข้าใจผิดมาตลอดชีวิต ไดโนเสาร์เริ่มกลายเป็นภาพที่ชัดเจนในหัวมนุษย์ตั้งแต่มีการค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ และนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เวลานานนับศตวรรษที่พยายามทำความเข้าใจไดโนเสาร์ให้มากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าการค้นพบใหม่ๆจะเปลี่ยนสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์อยู่ตลอดเวลา และนั่นทำให้ภาพของไดโนเสาร์แบบดั้งเดิมที่ติดหัวเรามาตั้งแต่ในภาพยนตร์หรือในหนังสือสมุดภาพต่างๆ ทำให้เรายังเข้าใจผิดเกี่ยวกับไดโนเสาร์อยู่มาก วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับไดโนเสาร์ให้มากขึ้น และนั่นจะทำให้คุณรู้ว่าเรายังเข้าใจไดโนเสาร์ผิดอยู่หลายเรื่องเลยทีเดียว หนึ่ง ทีเร็กซ์ มีแขนกระจิ๋วหลิวที่อ่อนแอ ทีเร็กซ์ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ตัวใหญ่โตมโหฬาร และขึ้นชื่อในเรื่องของความโหดเหี้ยม ดุร้าย แต่สิ่งที่เป็นจุดอ่อนของมันอย่างมากก็คือ พวกมันมีแขนที่เล็กกระจิ๋วหลิว จนทำให้เราเชื่อว่าแขนของทีเร็กซ์ช่างอ่อนแอและไร้ประโยชน์สิ้นดี แต่จากผลการวิจัยล่าสุดพบว่าแขนของทีเร็กซ์อาจมีความยาวแค่เพียง สาม ฟุต แต่แขนของมันมีความแข็งแรงอย่างมาก พวกมันสามารถใช้แขนยกน้ำหนักได้หลายร้อยปอนด์ได้ไม่ยาก และใช้แขนฉีกมนุษย์ตัวเล็กๆแบบเราได้สบายๆ แน่นอนว่าแขนของมันไม่ได้ไร้ประโยชน์อีกต่อไป สอง สัตว์โบราณในยุคไดโนเสาร์ทุกตัวคือไดโนเสาร์ มีหลายคนใช้คำว่าไดโนเสาร์เพื่อเรียกสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่อาศัยอยู่ในยุคที่ไดโนเสาร์ครองโลกไปจนถึงยุคครีเตเชียส แต่ในความเป็นจริงแล้วไดโนเสาร์คือสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในยุคเหล่านี้เท่านั้น ซึ่งยังมีสัตว์โบราณอีกมากมายหลายประเภทที่อาจมีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์ แต่มันอาจถูกจัดให้อยู่ในประเภทสัตว์เลื้อยคลานหรือปลาเท่านั้นเอง สาม ไดโนเสาร์เดินลากหาง เป็นเรื่องปกติสำหรับสัตว์ในยุคปัจจุบันที่มีหางแล้วมันจะเดินพร้อมกับลากหางของมันไปด้วย นั่นจึงทำให้ผู้คนคิดว่าไดโนเสาร์ก็คงไม่ต่างอะไรกับสัตว์ยุคนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วไดโนเสาร์ไม่ได้เดินลากหางของมัน ว่าแต่นักวิทยาศาสตร์รู้ได้อย่างไร สิ่งที่พิสูจน์ทฤษฎีนี้ก็คือนักโบราณคดีไม่เคยพบรอยลากหางของไดโนเสาร์พร้อมๆกับรอยเท้าของพวกมัน ซึ่งหางของไดโนเสาร์ก็มีขนาดใหญ่โต และถ้าหากพวกมันเดินลากหางแล้วก็จะต้องมีหลักฐานปรากฏให้เห็นอย่างแน่นอน สี่ ไดโนเสาร์เป็นพ่อแม่ที่ไม่ดี เรามักอ้างอิงไดโนเสาร์กับสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆในปัจจุบัน และเชื่อว่าพวกมันจะมีพฤติกรรมที่คล้ายกัน อย่างเช่น จิ้งจก และอีกัวน่าที่วางไข่แล้วทิ้งไป แต่นักวิทยาศาสตร์เองก็พบหลักฐานใหม่ๆ ที่แสดงให้เห็นว่าไดโนเสาร์หลายชนิดดูแลลูกๆของพวกมันเป็นอย่างดีหลังจากฟักตัวออกมา อย่างเช่น Pelycosaurus ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็กคล้ายกิ้งก่าที่มักจะสร้างอาณานิคมอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นครอบครัว ห้า ไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลื้อยคลานพวกแรกที่ครองโลก เนื่องจากไดโนเสาร์ใช้เวลาปกครองโลกใบนี้มานานหลายล้านปี ก่อนที่จะถึงของยุคมนุษย์ จึงไม่แปลกที่เราจะคิดว่าไดโนเสาร์คือสัตว์เลื้อยคลานพวกแรกที่ครองโลก แต่นักวิทยาศาสตร์เคยค้นพบฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่ง ที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ก่อนไดโนเสาร์หลายล้านปี ชื่อของพวกมันก็คือ Pareiasaurs ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นต้นกำเนิดของสัตว์มีกระดูกสันหลังก่อนไดโนเสาร์ แถมมันยังได้ชื่อว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่น่าเกลียดที่สุดอีกด้วย หก ไดโนเสาร์ข่มขู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและสัตว์อื่นๆที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์ จากที่เราเห็นในภาพยนตร์ เมื่อไดโนเสาร์ขนาดใหญ่เดินผ่านไปที่ใด ก็มักจะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยวิ่งหนีกระจัดกระจายหายไปหมด แต่ในความเป็นจริง ไดโนเสาร์ยังมีศัตรูตามธรรมชาติอีกมากมาย และหลายครั้งที่ไดโนเสาร์ตกเป็นเหยื่อซะเอง อย่างเช่น เจ้าราซาน่า ซึ่งมีชื่อเต็มตามนี้เลยครับ ซึ่งมันเป็นญาติห่างๆของจระเข้ที่เขมือบไดโนเสาร์เป็นว่าเล่น เจ็ด ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เนื่องจากไม่สามารถวิวัฒนาการต่อได้ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปหมด เพราะพวกมันไม่สามารถวิวัฒนาการให้อยู่รอดได้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายหลังจากเกิดอุกกาบาตชนโลก แต่ทฤษฎีก็ถูกปัดตกไป เพราะคุณอาจไม่รู้ว่านกจำนวนมากบนโลกใบนี้ก็เป็นลูกหลานของไดโนเสาร์ ซึ่งมีจำนวนมากกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมถึงสามเท่า นั่นหมายความว่าพวกมันวิวัฒนาการมาตลอดจนถึงปัจจุบัน แปด อุกกาบาตลูกเดียวชนโลกฆ่าไดโนเสาร์ทั้งหมด อุกกาบาตคือผู้อยู่เบื้องหลังความสูญเสียของไดโนเสาร์เกือบทั้งหมด แรงปะทะของมันรุนแรงกว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่ทิ้งลงบนเกาะฮิโรชิมาถึง หนึ่งหมื่น ล้านเท่า กินพื้นที่ความเสียหายไปถึง หนึ่งร้อยสิบ ไมล์ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือความพินาศบนอ่าวเม็กซิโก คลื่นยักษ์สึนามิขนาดยักษ์กระจายไปทั่ว เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ เกิดเขม่าวควันลอยขึ้นบนท้องฟ้า ปิดกั้นแสงอาทิตย์นานถึง สอง ปีเต็ม และนั่นส่งผลต่อระบบนิเวศบนโลกใบนี้ทั้งหมด แต่อุกกาบาตลูกนี้ไม่ใช่เหตุผลเดียวของการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ เพราะการระเบิดของซูเปอร์โวลเคโนในอินเดียก็ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตบนโลกสูญพันธุ์ไปมากถึง สามในสี่ เช่นกัน เก้า ไดโนเสาร์ไม่ได้อยู่ช่วงเวลาเดียวกันทั้งหมด หลายคนคิดว่าไดโนเสาร์ยอดนิยมที่เราเคยได้ยินชื่อไม่ว่าจะเป็น ทีเร็กซ์ สเตโกซอรัส เทอโรซอร์ และไทรเซราทอปส์จะมาเดินอยู่ในยุคเดียวกัน แต่ในความเป็นจริง ยุคของไดโนเสาร์มีอยู่หลายยุค ไม่ว่าจะเป็นไทรแอสซิก จูราสสิก และครีเตเชียส ซึ่งไดโนเสาร์แต่ละชนิดก็อยู่ต่างยุคต่างสมัยกัน ไดโนเสาร์บางตัวอยู่ห่างกันเป็นหลายสิบล้านปี เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ เก้า ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่เราเข้าใจผิดมาตลอดชีวิต หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง แมนนี่ พีเพิล กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ